สสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ และนี่ก็คือมาริโอเนโกะนะอืมเกมแมวน้อยสุดอารมณ์ดีร่าเริงนะ โอเคและอันนี้ก็คือเต้าหู้นะอ่ะเอาไปแล้วนะ แนะนำตัวให้ไม่ทันนะโทษทีฮะ นี่ก็คือเต้าหู้นะนี่อะอะอะไรนะ item เหรอ เต้าหู้ครับอ๋อรู้สึกจะเป็นเต้าหู้นะ โอเคอะช่างครับไปกันต่อเลยครับนี่นี่ครับไม่ได้แดกครับไงครับเป็นไงเป็นไง อะโจ อะ เออฮ่าฮ่านะเออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ นะนี่นะนี่แบบไปเด็กควาย เอ้ยเอาเต้าหู้ นี่ครับเต้าหู้เจอเหยียบครับ เอา <laughs> อะไรเนี่ยเออผมก็งงนะเกมนี้นะโอเค เขาบอกว่าก่อนที่จะเล่นเกมนี้ต้องต้องทำอารมณ์ไม่ได้อะไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกครับนี่นี่โหดจริงครับไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก นะเขาว่าเกมนี้คนที่จะเล่นนะต้องอารมณ์ดีจริงๆนะแบบเออผ่อนคลายนะอ่ะอ่ะอะไรเนี่ย คนที่จะเล่นเนี้ยต้องผ่อนคลายจริงนะครับโอเคนี่ไปได้โหดๆนะเออ โอ้ยอีเมฆบ้าเออโอเคครับไอเมฆบ้าเนี่ย ต้องโอ้โหไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกครับโอ้เรียบร้อยครับแน่นะอ่ะอ่ะเอา เอา ไอ้เหี้ย มึง เออไอ้สัตว์ มึงอย่างนี้เหรอไอ้สัตว์อย่างนี้เลยใช่ไหมได้ครับ เดี๋ยวรู้เลยอะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยอุ๊ ไม่ได้ครับไม่ได้การละ โอเคครับมาแล้ว นี่นี่โอ้โหไม่ได้แดกก็ไม่ได้แดกเออ โอเคฮะเข้าใจฮะเข้าใจฮะ ต้องทำใจอย่างเดียวเล่นเกมนี้ทำได้อย่างเดียวคือทำใจ What the fuck ตะโกนสมัยเละเลยฮะอืมสุดยอดเลย นะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ Come on มาดู เก็บไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าถามว่าไม่ไม่ไม่มันเบาขึ้นนะผมเอาไม่ไปไกลฮะ เก็บอ่านี่ไงนี่ครับไม่ได้แดกครับไปแล้วนี่อีเมฆนี้ไม่ต้องไม่ต้องสนนะครับไปแล้วโอ้ โอ้ยไอเต้าหู้นรก โอเคครับ อืมอ่ะ อืมอืมแมวน้อยแมวน้อยลมดีนะเอ๊ะ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ
จะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด
ได้โปร ด
บอกกับฉันให้รู้ที
บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
โอ้ยเฮียพอเถอะ ไม่ได้อะไม่ได้อยู่ไม่ได้จริง เก๋ไปละ ต้องผ่านครับงานนี้ต้องผ่าน นี่อะนี่อะ อะอะอะอุ้ยมีตัวนี้ขึ้นมาแล้ว อู้ เก็บสุดท้ายก็ต้องยอมนะ ยอมต้องยอมต้องยอม ป๊าบงี้แน่เนี่ยผมได้สูตรใหม่ละแล้วก็ไปเงี้ยบเงียบอย่างงี้อ่าแล้วจะมีเมฆนรกนะเต้าหู้นรกมาแล้วโอ้ ไอ้เต้าหู้นรกกูเกลียดมึง โอเคครับ ไอ้ดินเนี่ย พื้นที่เนี่ยสุดยอดเลยครับ ไปแล้วต้องไปได้ครับ โหอนาคตยังอีกยาวไกลครับแน่มาท้อมาต้อแต้อยู่งี้ไม่ได้ครับ ต้องยิ้มเข้าไว้ของวงแคชนะหาฟังเอาเองแล้วนะ เจ้ามาแล้วไม่ได้แดกแล้วครับไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกแน่ไงไอ้ควายไม่ได้แดกหรอกนี่เจอเหยียบซ้ำไงไรควายโอ้โหอุ้ยเฉียวนี่ ไม่ได้แดกครับโอ้ โอ้